สวัสดีครับท่านสมาชิกที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแอป TikTok กันนะครับพี่น้อง แล้วก็วันนี้อ่ะจริงๆผมอัดแล้วเมื่อกี้แต่ว่าผมคิดว่ามันคงจะทำไม่ได้เพราะว่า คงจะมีดราม่านะครับพี่น้อง แล้วก็ บนว่าวันนี้เราจะมาทำ เอ่อคอนเทนต์เกี่ยวกับ คนที่ผมติดตามใน TikTok โดยวันนี้เราจะไม่ลงคลิปเกี่ยวกับพวก
ว้าว
เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันเลยนะครับ
What the hell?
อันดับแรกเลยเราก็ต้องเข้าแอป TikTok ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ กำลังติดตาม ต้องเบอร์ใช่ไหมเนี่ย คือปกติอะผมเป็นคนที่ชอบฟอยพวกที่แบบ โอ้จะบอกยังไงดีวะ
ไอ้ยัดแค่
ไปดูก็ดูเองแล้วกัน เราจะมาส่องไอดอลที่ผมชอบกันนะครับ ไอคนนี้ก็สนุกกันนะคนนี้
Alo, rasa nak kereta dulu kupuk kerang rasa kata tengok cekak lalu di dang nak tanya tak mau kecek tu. Halo. Ah. Hmm. Hmm. Demo kereta dulu aku duduk di dang besarku nak ayak wi sebab tengok deku tak lalu tak lepas, mu tak ada lagi lah.
ครับ
Rasa bini orang orang makan gaji tengok.
ไอ้ยัดแค่
โอ้คลิปนี้ผมให้เลยครับสามแปะ คลิปนี้ผมก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่นะคุณก็ เขาถามอะไรก็ช่วยตอบตอบเลยก่อนนะช่วยฟังเขานิดนึงนะเออเห็นใจเขาเหมือนกัน คนต่อไปกันเลยนะ หายแล้ว <laughs> มีแต่ผู้หญิง
What the fuck?
อ่านี่ คนนี้เป็นนักร้องอินโดนะครับ
Apa kesalahan saudaraku oleh demo buat gitu lalu anak dan bini
ดูดูดู
belagu
Lagu hariku
itu toleh hatiku semua oleh puasa belako demo tine tine muatan kita
hatiku. Mano keadili pada kita demo beli air
keadilan ai mata
mata
boleh puasa.
นี่ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเหตุการณ์ตากใบนะวันที่สิบเอ็ดเดือนรอมฎอนปีสี่เจ็ดนะครับเหตุการณ์นี้ ทุกคนรู้ไหมผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะความรู้สึก มันแบบ คือผมก็เข้าใจเนื้อหาของเพลงนะว่ามันพูดว่าอะไรรู้ไหมตอนนั้นที่ผมฟังครั้งแรกอะ คือแบบน้ำตาซึมเลยทุกคนจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรในวันนั้นหรอกนะบอก ถึงเรื่องราวในวันนั้นนะว่า พวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมเราถูกกระทำเหมือนกับเราไม่ได้เป็นคนประมาณนี้ครับไม่มีเลยเหรออ่านี่ โอ้คนนี้ติดตามสี่แสนกว่าเนี่ยโอ้
ว้าว
ไม่ธรรมดาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค่
พ่อตาย ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้นี่ห้าแสนวิวเนี่ยดูนี่ดีกว่า
Boy, you're a boy, make a big noise, play in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, big disgrace, kicking your can all over the place.
นี่มันโคตรของการ lip sync ที่แบบโคตรเหมือนนะครับผมเห็นเขาเนี่ยทำ lip sync มาหลายเพลงนะแบบ จังหวะปากแล้วก็แบบ อารมณ์ inner ของเขาแบบมาเต็มมากๆผมให้เลยสามแปด อ่านี่ไง ชื่อดีนะเบดดี
ว้าว
มามะมามา ดูคลิปล่าสุดดีกว่า โอ้ไปไปเลยครับผมผมไม่อยากดูนะคลิปนี้เอาตรงๆเลยนะไม่อยากดูโอ้เนี่ยวิว
ไอ้เหี้ยแค่
โอ้โห เขาบอกอะไรเมื่อกี้ ไหนนะไหนนะที่เมื่อกี้ ใครจะมาชอบคนอย่างผม
Just like going to your show I cannot skip you every step. You know I will say
ข้าม
ไอ้เหี้ยแค่
เก้าแสนวิว หล่อเท่ หล่อเท่จริงๆ ไปดูคนอื่นดีกว่า แม่งก็เยอะแหละ พี่เต้ไม่ต้องดูหรอกมีแต่รถของเขานี่ครับ เอ็ม วี พี ของวันนี้เลยเนี่ย วิลล่านะครับคนนี้ คลิปนี้ได้ดูแล้วเมื่อกี้ ให้คลิปดูดูคลิปนี้ดีกว่านะ สองล้านแปดแสนวิวโคตรเท่
ฉันนั้นต้องการความรักจากเธอถึงแม้เธอไม่ต้องการฉันทุกวันที่เราได้พบและได้เจอคนที่ถูกใจ
ป่าครับวิลล่าก็เขาก็หล่อมาดูเบนซ์ดีกว่า อืม รูปยี่สิบสามสะบัดเจ็ดแลบลิ้นหก <laughs> ดังแค่ตกมาแล้วครับว้าว อาตมาเปิดใครตาม สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ซันซิลเข้าทีผมไม่ ผมไม่เข้าทรงเสียที วิลล่านี่สองล้านวิวครับโอ้โห คนนี้นี่มาแรงจริงๆไง อะไรนะใครทำกูกูจำฝังใจถึงทีกูเมื่อไหร่กูจะใส่ให้สุดตีน
นกกระตะเบาลอยกระตะเบาเอาเทสู้ทำแล้วบายใจนกกระตะเบา
หล่อเท่ เรามาดูคอมเมนต์ดีกว่านะครับ เอ๊ะอีกแล้วสะบัดสิบเอ็ดลูบหัวยี่สิบแลบลิ้นสาม นนฉบับ ไข่เลี้ยงอีกแล้ว อาตมาเปิดไข่ตามนี่อีกแล้ว เขาจะหายดีไหมครับคุณหมอ เขาไม่ได้เป็นอะไรทุกคนเขาปกติดี เอาอีกสักคลิปแล้วกันเกือบล้านวิวเนี่ย อะไรนะ คนโดนหลอดตาบอก อะไรวะ ว้าว <laughs> สำหรับวันนี้ใครชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ด้วย คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็สวัสดีก็สวัสดีคนที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานะฮะก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า